คุณแบงค์ปัจจุบันอายุ 26 ปี คุณแบงค์บอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นในบ้าน โรงแรม โรงเรียน หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ผ่านมา 1 อาทิตย์เอง เพราะฉะนั้นครับ คุณแบงค์อยู่กับเราในสายกับเรื่องสัญญามาตามนัดครับ สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับแบงค์นี่เสียงพี่ขวัญชัดเจนเนาะ
ชัดเจนครับ
โอเคนะครับ
ชัดเจน
ตอนนี้คุณแบงค์โทรศัพท์มาจากตรงไหนครับ
ก็โทรจากที่บ้านครับลพบุรี
ที่ลพบุรีเลย แล้วฟัง The Shock ผ่านทางไหน
ก็ผ่านทาง YouTube ครับ
YouTube นะครับ เมื่อกี้มีการหมุนหมุนหมุนอยู่แป๊บหนึ่งเนาะ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะออกอากาศเหมือนเดิมแล้วนะฮะ
ครับ
ครับผมแบงค์นี่ฟัง The Shock เป็นประจำไหมครับ
ผมส่วนใหญ่ก็ฟังแทบทุกวันเลยครับพี่
แล้ว
แต่ว่าถ้าบางช่วงคือไปดูพระดูอะไรที่ปทุมก็คงก็ไม่ได้ดูครับ
ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ
ครับ
เอาละครับ คืนนี้มาร่วม fighting กับเราเป็นเรื่องที่2นะครับ ก็มาลุ้นซิว่าแบงค์จะเล่าน่ากลัวที่สุดหรือเปล่าในคืนนี้นะ
อ่าครับผม
เอาใจช่วยนะแบงค์นะ
ครับผม
โอเค เรื่องนี้สัญญามาตามนัดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ1อาทิตย์นี่เองอะครับ
ครับผมเกิดจากย่าของผมเสียครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเริ่มเล่าเลยแล้วกันนะครับ
เชิญครับ
ก็ ย่าผมเนี่ยกับปู่เนี่ย เขาเป็นคนที่ เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ๆแล้วย่ากับปู่เนี่ย คือเขาจะเป็นคนที่หวงของ
อืม
นะครับโดยเฉพาะ ต้นไม้บริเวณรอบบ้านของท่านทั้งสองคนเนี่ยก็คือจะไม่ให้ใครตัด
ครับ อืม
มะพร้าวต้นมะพร้าว ลูกเนี่ยแม้กระทั่งลูกมันร่วงลงดินเนี่ย
อืม
เขาจะเรียกลูกเรียกหลานเลยให้ไปเก็บ
อืม
หูดีมากคือเป็นคนที่หวงของ
ครับ
นะครับก็ผมก็ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กก็คือพอผมโตไปก็ไปทำมาหากินที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
อือฮึ
กลับมาก็จะมาปลูกบ้านที่นี่
ครับ
นะครับก็เลยคุยกับทางย่าเพราะว่าปู่เนี่ยก็คือดันเสียไปก่อน
อืม
ครับไม่ได้ผมไม่ได้มาเผาปู่ด้วยแหละคือปู่ก็เสียไปแล้วก็ตอนนั้นผมก็ยุ่งเรื่องงานเรื่องอะไรตอนนั้น
ครับ ครับ
ก็ ย่าเขาบอกว่า ปลูกเลยตรงฝั่งตรงข้ามบ้านย่าเองนี่แหละปลูกเลย
อืม
ไม่มีแล้วพี่ลูกหลานอยากจะปลูกตรงไหนก็ปลูกเลย
ครับ
ผมก็เลยปลูกบ้านตรงนี้ครับตอนนี้บ้านผมก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
อือฮึ
ก็เป็นแค่โครงบ้านแล้วก็เหลือแต่ฝ้ากับกระจกอะไรเงี้ยประตูบางอย่างก็ยังไม่ได้ติดดีตอนนี้ผมก็ยังพักอยู่ในบ้านอยู่ก็
ครับ ครับ
มีอยู่วันหนึ่งครับคือผมเห็นต้นมะพร้าวสองต้นเนี้ยที่มันเป็นต้นที่มันดูแล้วมันเหมือนขวางทางรถเข้ารถออก
อืม
ผมก็เลยบอก ย่า สองต้นมะพร้าวเนี่ยผมขอโค่นได้ไหม
อือฮึ
เขาบอกไม่ให้โค่นแล้วจะมาโค่นได้ไงเขาปลูกมากว่าจะโต
อืม อืม
ตั้งแต่มึงยังไม่เกิดมึงก็เลยด่าผมก็
อืมๆๆๆครับ
เป็นใครหลานแค่หลานแค่เหลนจะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงพูดจาใหญ่โต
อ๋อ
เขาก็แบบคือไม่ยอมให้โค่นครับ
ๆครับ
ผมก็เลยบอกเอางั้นก็ทะเลาะกับยาว่างั้นผมขอซื้อต้นละหมื่นแล้ว
อืม
ว่าอย่างนี้
อืม
แบบเหมือนคล้ายๆความเป็นเด็กอะครับ
ครับ
เขาก็ยิ่งไม่พอใจใหญ่เลย
เออ
เขาก็เลยบอกว่า ถ้ากูตายกูจะไป หลอกมึง
คุณย่าพูดอย่างงี้กับเราเหรอ
แล้วก็ถ้า ครับครับ
เออๆๆ
แล้วถ้าเสียไปใครตัดต้นมะพร้าวต้นนี้กูจะถือว่ามึงตัด
อ้าว
ครับผมก็ยังไม่ได้คิดผมก็ยังไม่ได้คิดอะไร
เออๆๆๆครับ
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมาย
ครับ
ผมก็ปลูกบ้านก็ทำตามหน้าที่ของคนทำบ้านนะครับก็คือหาเงินก็ค่อยปลูกบ้านไปเก็บเงินปลูกบ้านไป
อือฮึ เก็บเล็กผสมน้อยค่อยๆต่อเติมบ้านไปอืมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเป็นคนชอบสะสมเครื่องรางชนิดหนึ่งที่คนไม่สะสมกัน
อะไรอะ
เสาตกน้ำมันครับ
ฮะคุณสะสมเสาตกน้ำมันเหรอ
ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
คือผมเนี่ยจะเป็นคนสะสม
อืม
แต่ผมสะสมไม่ได้มากนะครับผมจะเอาเฉพาะเสาที่มันตกน้ำมันแล้ว
ครับ
เป็นเรื่องเล่าที่มันว่าเฮี้ยนจริงๆว่ามันจะเอามาถ้าไม่เฮี้ยนน้ำมันไหลๆผมไม่เอามานะครับ
เออ แปลกครับเออๆๆ
ครับก็คือ ก็ก่อนที่ไปเอาเนี่ยคือผมไปเอาที่ชัยบาดาลท่าหลวงครับ
อืม
อยู่เขตอำเภอเดียวกัน
ครับ
ตำบลเดียวกันใกล้ๆเคียง
อืม อืม
เกิดอุบัติเหตุน่าจะเป็น ผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
อา
ไปคุยเรื่องนี้แหละแล้วไป
ครับ
จ่ายตังวางเงินแต่ยังไม่ได้ยกมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ลูกน้องอ่ะทางลงไม้เก่าเนี่ยเขาจะยกมาให้เป็นแก่นไม้ตะเคียนครับสองต้น
อา เออ ครับ ครับ
ก็เขาบอกเดี๋ยวเขายกมาให้ก็คือพอขากลับก็เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ล้ม
อืม
นะครับก็คือสะโพกร้าว กับขา
คือตัว ของคุณแบงค์เองเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออๆครับ
ผมก็เลย ไปที่โรงพยาบาลทางแฟนก็เลยให้มาพักรักษาตัวที่บ้าน
อืม
แต่พอมาแล้วผลปรากฏว่าย่าเสียตอนผมไปนอนโรงพยาบาล
อ๋อครับ
แล้วกลับมา ผม นึกเอะใจแปลกๆยังไงไม่รู้
อืม
คือผมบอกว่า ทำไมใจผมไม่ค่อยดียังไงไม่รู้
อืม
ผมก็เลย บอกว่าอ้าว กลับมาบ้านแล้วก็ ให้แฟนขับรถมาให้ส่งมาส่งที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
พอมาถึงบ้าน ผมใจหายแวบเลยครับ
ทำไม
ต้นมะพร้าวไม่รู้ใครตัด
อ้าว อ้าว
แล้วตัดไม่เท่าไหร่ครับ เอาท่อนที่ตัดเนี่ยมากองไว้หน้าบ้านผมอีก
เออ
ผมอยู่ใกล้เคียงกับบ้านผม
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ใจไม่ดีเพราะผมนึกถึงตอนที่ผมทะเลาะกับแก
เอออะฮะ
ผมก็เลยแบบ พี่นึกออกไหมครับสะโพกร้าวเนี่ยมันจะขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วมันจะปวด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปงานหรอกครับพี่ผมไม่ได้ไปงาน
ครับ ครับ ครับ
ก็ทางญาติพี่น้องเขาก็ไปกันหมด ผมก็นอนอยู่คนเดียวที่บ้านนะพี่
เดี๋ยวโอ้อยู่คนเดียวไปไม่ได้เพราะสภาพร่างกายเราไปไม่ไหว
ผมใช่ ไม่ใช่ว่าไปไม่ไหวอย่างเดียวอยากไปไหวไปไหวอย่างเดียวปากบอกจะไปไหวอ่ะพอไม่อยากอยู่แต่เขาบอกว่ายิ่งป่วยยิ่งห้ามไปงานศพ
อืมเขาถือเนาะเขาว่ากันว่าอย่างงั้นนะอะฮะครับ
พ่อก็เลยไม่ให้ไป ก็เลยนอนอยู่ที่บ้านแต่บ้านผมเนี่ยมันมีลักษณะอย่างหนึ่งครับ
ครับ
คือบ้านที่ผมบอกอะผมยังกำลังทำยังไม่เสร็จดี
อา
นะครับยังไม่ได้ติดตัวกระบังลมยังไม่ได้ติดเชิงชายอะไรยังไม่ได้ติดแค่คุมหลังคากับทำโครงไว้แล้วก็มีประตูห้อง
อ๋ออะฮะ
นะครับแล้วประตูหน้าก็ไม่ได้ติด
ครับ
ก็ผมก็มี อยู่คืนแรกครับที่ย่าไปอยู่วัดแล้วคือเขากำลังรดน้ำเลยก็พระสวดคืนแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็นอนอยู่ในบ้าน ผมนอนอยู่ในบ้านผมไปไหนไม่ได้ครับ
อืม
น้องที่เป็นน้องแถวบ้านเนี่ยเขาก็เอาข้าวมาส่ง
ครับ
แฟนผมก็ไปทำงานแต่น้องเนี่ย ปิดประตูท่าไหนไม่รู้คือประตูหน้าประตูห้องนอนมันจะแง้มออก
อืม
ผมก็เลยลุกมาปิดเองไม่ได้ผมก็เลยปล่อยไปนั้นแหละผมก็นอน
อืม
มันนอนสักพักหนึ่ง เสียงหมามันหอนพี่
ฮะ
หอนไล่ไล่ตั้งแต่วัดอะเพราะวัดบ้านผมกับวัดมันอยู่ไม่ไกลกัน
เออ ครับ
พอเสียงเครื่องไฟดับลงประมาณน่าจะผมจำได้เวลาน่าจะประมาณเที่ยงคืน
ครับ
หมาหอนไล่มาบู หอนไล่มา
เออ
แล้วผมเนี่ยผมเป็นคนที่ คิดเรื่องแต่เรื่องที่เขาทะเลาะกับผมไว้เรื่องต้นมะพร้าวอยู่แล้ว
อืมอืม
พอหอนมาหอนมาหมาทางฝั่งกลุ่มบ้านผมเนี่ยก็คือรับหอนเท่านั้นแหละครับ ผมได้ยินเสียงอันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะครับผมได้ยินเสียงจริงๆเลยเหมือนคนบ้วนน้ำหมาก ปิด
เออ เออๆ
แล้วก็ ผมจำเสียงเวลาย่าผมเดินได้ เพราะย่าเวลาขึ้นกระไดบ้านจะเสียงดังครับ ผมอยู่ใต้ย่าผมเนี่ยจะปลูกบ้านอยู่ข้างบนผมจะอยู่ข้างล่าง
เออ
ไม่ไกลกันครับ
ครับ
ผมเนี่ย หันหัวให้กับบ้านของย่ากับปู่
อือฮึ
นอนหันหัวไปทางบ้านย่ากับปู่
ครับ
ผมได้ยินเสียงคน บ้วนน้ำหมากแล้วก็ ขึ้นบันไดเสียงดังตึง
โอ้โฮ โอ้โฮ
ตึงตึงตึง ผมก็เลย เหมือนจะชะโงกไปดูก็มันก็เจ็บแล้วพี่ไม่ได้ทำอะไร
เออ เออ เออ
คราวนี้ยังไม่พอครับ
เออ
พอเสียงเงียบไปปุ๊บ รถกระบะเข้ามาคราวนี้
เออ
คุณแบงค์ครับบีบแตรหน้าบ้านบอกครับว่าไงครับผมลุกไม่ไหวแล้ว
อือฮึ
ไม้ที่คุณซื้อไว้เอามาส่งแล้วครับ
มาส่งตอนเที่ยงคืน
ใช่ครับเพราะว่าท
บ้าหรือเปล่า
างโรงไม้เนี่ยเขาจะปิด
เออ
ค่อนข้างที่จะดึกถ้าเป็นทางโรงไม้นะครับ
อะฮะ
จะปิด อันนี้เขาไม่เป็นระบบของเขาผมก็ไม่รู้หรอกคือเขาเป็นระบบของเขาเขาก็มากับคนงาน
อ้าวเหรอ ไม่ไอ้ไม้ธรรมดาส่งเที่ยงคืนไม่เท่าไรแต่ที่ส่งมาก็คือเสาตกน้ำมันนะ
เขาบอก ครับผม ครับ แต่ว่ามันเป็นไม้มือสองเป็นโรงไม้มือสองนะครับ
อาๆครับ
คือมันไม่ใช่เหมือนโรงเฟอร์นิเจอร์ คือพวกนี้เขาจะซื้อขายเหมือนคล้ายๆซื้อขายเปลี่ยนมือ
อะฮะ
คือเขาสะดวกมาส่งผมดึกๆตอนมัน5
ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็มาเขาบอกเอาไว้ไหนครับผมเลยบอกเอาวางไว้ตรงกระท่อมข้างบ้านเลย
อา อา
ยกวางไว้เลยครับ เขาก็ถอยรถกลับ ตอนช่วงประมาณนั้น
ครับ
หลังจากนั้นก็ ผมเนี่ยก็คือกินยาที่ทางน้องเนี่ยเอาข้าวกับเอายามาให้ก็กินยาไป
อืม ครับ
ตอนที่หลังจากไม้มาส่งเสร็จ
อา
ก็ กินไปแล้วมันรู้สึกว่ามันคลายปวดแต่ว่ามันก็ยังไม่ง่วงอ่ะพี่มันก็ยังเบลอๆอยู่
ๆครับ ครับ
เบลอๆเหมือนกับว่ามันเหมือนจะง่วงก็ไม่ง่วง ก็ ประตูที่แง้มไว้นะครับ กับไฟที่เปิดอยู่เนี่ยมันก็เปิดแค่ห้องน้ำอย่างเดียว
อือฮึ
ผมเห็น เหมือนย่าผมเนี่ยเดินผ่านไป
อืม
เดินเหมือนเดิน เหมือนเดินคล้ายๆเหมือนหาผมอะแต่หาผมไม่เจอ
เหรอ
แต่ผมเห็นแค่แวบๆนะครับพอตรงช่องประตูที่เปิดอยู่
เออ อาๆ
และแกก็เดินเหมือนเขี่ยเท้าครับเดินเหมือนลากเท้าครับ
อา อา อา
แล้วหมามันก็หอ
โอ้โฮ
น ตลอด แล้ว
เออ
เดินเดินผมเห็นเต็มๆว่าเป็นเหมือนย่าเป็นคนแก่ย่าผมเองเนี่ยถอดเสื้อใส่ผ้าถุงตัวเดียว
เออ เออ เออ
ก็คือคนแก่นะครับ
อืม
เดินผ่านฉากประตูที่แง้มไป
ครับ
ผมก็ตัดสินใจว่าหลับตาแล้วผมก็บอกว่าขอโทษขอขมานะถ้าผมทำอะไรไม่ดี
เออ
ถ้าผมทำอะไรไม่ดีผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีหรอกผมไม่ได้เป็นคนตัด
เออ
เท่านั้นแหละครับ ผมหลับตาแล้ว พอผมพูดเสร็จปุ๊บ เสียงมะพร้าวมันร่วงลงมาตุบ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 
เออ
แต่ผมก็นึกในใจว่า ต้นมะพร้าวมันตัดไปแล้ว
ก็นั่นไงกำลังจะพูดอยู่เหมือนกันมันตัดไปแล้วไม่ใช่เหรอเออ
ครับ แล้วมันเสียงเหมือนเสียงมะพร้าวร่วงครับตุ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 บ
ครับ เออ เออ
ผมก็เลยกดโทรศัพท์โทรหาพ่อเลย พ่ออยู่ไหนพ่อมารับผมหน่อย
อืม
เขาบอกเขามาไม่ได้หรอกอยู่นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเขายุ่งเขาอยู่ห้องครัวช่วยคนทำงานอยู่อะไรอยู่ยุ่งมากคนเยอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ครับ
ผมก็พยายามคุยโทรไปคุยกับแฟน ก็คุยเพื่อว่าให้หายความกลัวไปว่าเนี่ย
โอ
อ้ยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม
ครับ
อย่าเพิ่งวางเนี่ยเพราะเนี่ยเหมือนรู้สึกว่า เหมือนทำจะเจออะไรที่มันไม่ดีแล้ว
อืมก็พยายามเล่าให้แฟนฟัง
ใช่แต่ระหว่างคุยกันเนี่ยครับระหว่างคุยกันเนี่ยกลิ่นของแป้งน้ำที่เขาทาคนแก่เขาทาเนี่ย
เออ เออ
จะฟุ้งกระจายทั้งห้องผมเลยทั้งบ้านผมเลยครับ
อ๋อครับ
พอฟุ้งกระจายทั้งห้องผมเนี่ย
อืม
ผมก็จะบอกว่า ผมเนี่ยก็คือขอขมาขอโทษในใจอย่างเดียวครับ
อืมๆๆ
แล้วประตูที่มันแง้มอยู่นะพี่ มันก็ปิด ค่อยๆปิดเองนะไม่มีลมเลยนะครับไม่มีลมไม่มีอะไรตอนแฟนผมก็คุยโทรศัพท์อยู่ข้าง
เหรอเออ เออ อะฮะ
ค่อยๆแง้มแง้มปิด
ครับ
ผมกับแฟนก็เงียบ
เออ อืม
ด้วยความตกใจเลย
ครับ
ผมก็เลยตะโกนออกมาเลยย่า ผมขอโทษนะครับ
เออ
เพราะผมพูดอะไรไม่ดีกับย่าผมกลัวแล้ว
ครับ
ผมกลัวแล้ว ว่าไงครับ
เออ
พอ
แล้ว
หลังจากผมพูดเสร็จปุ๊บ คราวนี้ ไม่ใช่เหมือนย่าผมเดินแต่เป็นลักษณะเหมือนคนที่มันใส่กระดิ่งขา
อืม
เดินแต่เดินตรงฝั่งกระท่อมหมาเห่าอีกแล้วครับหมาหอนตรงนั้นอีกแล้ว
เอ อๆๆ
แต่เดินเนี่ยเหมือนเดินวนไปวนมาตรงกระท่อม
ครับ
ผมเนี่ยไม่กล้าลุกไป
เออ
ผมก็เลยบอกแฟนว่าใครไม่รู้เดินแต่เหมือนเดินคล้ายๆเหมือนเด็กที่เขาใส่ข้อเท้าอะครับ
อะฮะเหมือนกระพรวนที่อยู่ข้อเท้าเด็กอะนะ
เสียงเสียงเก้งเก้งเก้งครับแล้วหมาเห่า
เออๆๆๆๆครับๆ
หมาเห่า นี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่ผมว่าผมเจอซ้อนกันเลยว่า
อ๋อ
มันเป็น ย่าผมกับ
ครับ
เสาตกน้ำมันหรือเปล่านี่ผมไม่สันนิษฐานว่าอาจจะใช่
อ๋อครับ
ครับ ครับผม
อืมครับผม
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอแล้วไม่ค่อยสบายด้วยครับพี่ก็ลุกไม่ได้
อ๋อครับๆก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอเรา
ครับครับ
บอกคุณย่าไปว่าคุณย่าผมกลัว
ครับ
แกมาให้เราเห็นอีกไหมหรือว่ามารู้สึกให้เรารู้สึกอีกไหม
ก็ มีแต่มาเข้าฝันนะครับมาเข้าฝันแต่ว่าไม่พูดไม่จาก็หน้าตาบูดบึ้งไม่พอใจเหมือนเดิม
ว่า อืม
ครับ ครับ
เออคนแก่ที่หวงของอะเนาะ
ครับ
ผมก็เจอหลายคนนะครับที่รู้จักกันเนี่ยก็เป็นอย่างงี้เหมือนกัน แล้วยิ่งวิญญาณยังไม่ไปไหนเนี่ยยังไม่ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเนี่ยก็มักจะวนเวียนอยู่ที่เดิมของเขาที่ที่เขารักที่ที่เขาหวงแบบนี้แหละครับ แล้วสรุปสุดท้ายเนี่ยแล้วสรุปสุดท้ายนี่คือ
ครับพี่
ใครเป็นคนตัด
สุดท้ายเนี่ย
ใครเป็นคนตัด
สุดท้ายเนี่ยคือเป็นทาง พี่คนโตของทางตระกูลครับ
อืม
เขาก็คือบอกสั่งให้ตัด
อืมทำไม
เพราะว่ามันมาไว้ตรงกลางมันอยู่ตรงระหว่างกลางทางรถเข้ารถออกเลยครับมันขวางทางว่า
อ๋อก็ดูขวางทางเหมือนกันซึ่งเราก็รู้สึกเหมือนกันตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าเราบอกกับย่าไปย่าก็ด่าเรา
ลูกหลานก็จะมาใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นไม้ฉันนะเว้ยแกจะมาอะไรต้นไม้ฉันเออ
ด้วยความเป็นเด็ก ใช่ ครับด้วยความเป็นเด็กครับพี่
โอ้ยครับ
อืม
โอ้โห
ด้วยความเป็นเด็ก ครับ
อืมนั่นคือเรื่องราวของน่าจะเป็นเอางี้ก็สรุปเลยว่าเป็นวิญญาณของคุณย่านั่นแหละ
ครับ
ที่มาหาเราซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนตัดต้นไม้ต้นมะพร้าวเนี่ยเพราะว่าคุณย่าสั่งไว้แล้วก่อนที่ท่านจะเสีย
ครับ
ซึ่งเราก็บาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลนะครับกลับมาตกใจใจหายแวบเลยผมเชื่อตอนนั้นคุณแบงค์เป็นอย่างนี้นะใจหล่นไปดูที่ตะตุ่มอ่ะใครตัดวะนึกในใจคำนี้เลยอะใช่ไหม
ครับ โห ผมเห็นแล้วแบบลักษณะเหมือนต้นไม้เนี่ยผมเคยเห็นตลอดไงแล้วผมพยายามที่จะบอกว่าเขาห่วงนะแต่พอกลับมา
อืม ครับ ครับ โอ้โห
มันไม่มีต้นมะพร้าวอยู่แล้วพอตัดแล้วเขาก็ทอนที่ตัดอะไปดันไว้ตรงหน้าบ้านผมอีก
โอ้ โอ้โหทีนี้คุณย่าก็นึกว่าเราละสิเป็นคนสั่งเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับพี่
ก็เลยมาหาแต่พอเราบอกคุณย่าว่าย่าผมกลัวแล้วผมขอโทษผมไม่ได้ทำ
ครับส่วนเคสเรื่องย่าเนี่ยที่ผมเล่าให้พี่ขวัญฟังเนี่ยคือผมเจอจากตัวเองจริงๆแล้วก็
ครับ อือฮะ
เคสเรื่องเสาตกน้ำมันเนี่ยผมก็ ตั้งแต่ผมเช่าบูชามาเนี่ย
เออ
หลายๆต้นเนี่ยผมก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเยอะมากแต่ว่า
เดี๋ยวนะพี่ขวัญถามแบงก์ก่อนว่า
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงสะสมเสาตกน้ำมันอันนี้อยากจะถามมากเลย
ครับผ
ทำไมอ่ะ
มมีความเชื่อส่วนตัวนะครับว่า
อืม
คนที่ นับถือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ แม่บ้านแม่เรือนเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าสิ่งพวกนี้ถ้ามีอะไรแล้วถ้ามีจริงๆแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเฮี้ยนหรือว่ามีความ ที่เขาบอกประสบการณ์คืออยู่ไม่ได้ต้อง พบเจอแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องมงคลนะครับถ้าเราบูชาดีๆแล้วก็ไปคิดดีทำดีเนี่ยผมว่าเขาน่าจะส่งเสริมเราให้ดีขึ้น
อื
ผมว่าบ้านแต่ละบ้านถ้าเป็นบ้านไม้นะครับผมว่า
ม ครับ
ถ้ามีไว้สักต้นนึงเนี่ยมันก็เหมือนเรามีเทพารักษ์สักองค์หนึ่งไว้บูชา
ไว้คอยดูแลบ้านเรา
ใช่
คอยดูแลสิ่งที่ไม่ดีที่มันจะเข้ามาทำร้ายบ้านเราให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ นะครับเหมือนป้องกันทรัพย์สิน
เออถ้าคิด ในมุมนี้ก็โอเคนะแบงค์นะแต่
ครับผม <laughs> ครับผม
การที่คุณไปเอาเสาตกน้ำมันหลายๆต้นมาสะสมเนี่ยนี่พี่ขวัญถามก่อน
ครับ
นะครับแล้วเอามาทั้งต้นเลยเหรอทั้งเสาของบ้านเลยเหรอ
ผม เอามาเฉพาะทั้งต้นที่เป็นเสาของบ้านครับที่เขารื้อแล้ว
เออ อ่าฮะ
ไม่มีคนอยู่แล้วแต่ว่าเกิดผิดธรรมชาติคือน้ำมันไหลไม่หยุด
ครับ อืม
แล้วก็บางเคสคือบ้านหลังนี้คืออยู่แล้วก็ตายซ้อน
อือหือ
คือต้องรื้อออกผมก็
อ๋อ
เป็นคนที่สะสมเรื่องพวกนี้แต่ผมจะถ่ายรูปให้ดูได้นะครับเพิ่งได้มา2 ต้น
เหรอ
ครับ
แล้วทุกวันนี้พี่ขวัญถามก่อนว่าสะสมเนี่ยตอนเนี้ยจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
ล่าสุด ครับ ตอนนี้น่าจะหกต้นแล้วครับ
6ต้นแล้วเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหแล้วอยากสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็สะสมจนกว่าผมจะ ทำเสาที่ผมต้องการได้ที่จะเป็นบ้านไม้ที่ผมต้องการได้
เดี๋ยวคุณจะบอกว่าคุณจะเอาเสาตกน้ำมันเหล่านี้มาทำเป็นโครงสร้างของบ้านที่คุณอยู่เหรอ
อันนี้ความเป็นไปได้หมายถึงว่าไม่ใช่บ้านที่ผมอยู่หมายถึงว่าบ้านที่ผมอยากจะทำขึ้นมาแบบ
อ๋อ
อยากให้เป็นกระดาน
เป็นบ้านของเขาของพวกพี่ๆเขาอยู่ของพวก
ใช่ ใช่ครับ
ท่านๆเขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับทั้งกระดานทั้งเสาครับ
เหรอ
ทั้งหมดอุปกรณ์แต่กระดานผมก็ได้มามั่งนะครับกระดานก็มี
อือหือ อื้อหือ
ครับ
อยากไปดูว่า
อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูได้ผมถ่ายรูปส่งให้ดูได้
ส่งรูปมาให้ดูหน่อยดิ เอออยากเห็นอยากเห็นนะครับอ๋อเออนี่ก็แปลกเหมือนกันผมเพิ่งเคยเห็นคนสะสมเสาตกน้ำมันนะครับเฮ้ยขนลุกดีเหมือนกันนะถ้าวันดีคืนดีคุณเดินออกมาหน้าบ้านแล้วเห็นคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นห้าหกคนใครก็ไม่รู้นะครับ
ไม่มีปัญหาครับ ครับ ครับไม่ผมก็แต่ผมเห็นแค่ลักษณะที่ผมเห็นจริงๆคือถ้าแรงๆจริงๆก็คือมากระทืบเท้าอย่างเงี้ย
คุณจะทำยังไงอ่ะ เออ อืม
ตึกตึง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 อะไรเงี้ยกระทืบเท้า
เอาอย่าง นี้ก่อนจะนำเข้ามาก็ต้องมีการบอกกล่าวที่ที่เจ้าทางก่อนป่ะ
อ่า ครับคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผมนะที่ผมว่า อย่าไปใช้กับเรื่องวิญญาณเนี่ยมีอยู่แค่ข้อเดียวครับพี่
อ๋อ ครับ
ก็คือพุทธังอนิจจังธัมมังอนิจจังสังฆังอนิจจังคาถาตัวนี้ใช้ได้รับรองว่าต่อให้อะไรก็อันนี้ความเชื่อของผม
อื ม แล้วแต่ความเชื่อนะคุณผู้ฟังอันนี้บอกก่อนนะครับ
ครับครับความเชื่อของผมเองก็คือ
เออ ครับผม
ก็ไม่เจอโอเคครับพี่ก็
อืม อืม
เรื่องก็มีเท่านี้ครับพี่
ได้เลยครับผมแบงค์ขอบคุณมากเรื่องสนุกมากนะครับโอ้โหนะครับกับเรื่องของสัญญามาตามนัดยามา
ครับ